สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ ID Podcast Podcast จะพาทุกคนนะคะ ไปรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นในวงการ K-POP ถ้ามีเรื่องราวไหนที่น่าสนใจ หรือว่าเรื่องราวไหนที่กำลังเป็นกระแสอยู่ เราก็จะหยิบยกเอาเรื่องราวเหล่านั้นนะคะ มาเล่าสู่ทุกคนฟังค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เรื่องราวที่เราเนี่ยจะมาพูดถึงกันนะคะ ก็เป็นเรื่องราวนะคะ เกี่ยวกับอดีตสมาชิกวง IZONE นั่นเอง อย่างวง IZONE นะคะ ถือได้ว่าเป็นวงที่มาจากรายการ Survival ที่ประสบความสำเร็จจริงๆ แฟนๆนะคะ มักจะมีการพูดถึง แต่ว่าปัจจุบันนะคะ อย่างที่เราทราบกันดีว่าสมาชิกแต่ละคนนะคะ ก็ได้แยกย้ายกันไปที่ค่ายของตัวเองไปทำกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการออกโซโล่นะคะ การเดบิวต์อีกครั้งหนึ่งในการเป็นเกิร์ลกรุ๊ปนั่นเอง ซึ่งเราเนี่ยนะคะก็มักจะเห็นสาวๆเนี่ยอัปเดตความเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเลย แต่ว่าวันนี้นะคะ เรื่องราวที่เราเนี่ยจะมาพูดถึงกันก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสาวๆวง LE SSERAFIM นั่นเองนะคะสำหรับวงนี้เนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นวงที่มาแรงจริงๆ แล้วก็มี 2 อดีตสมาชิกของวง IZONE อย่างซากุระแล้วก็แชวอนนั่นเองสำหรับซากุระแล้วก็แชวอนถือได้ว่าเป็น 2 สมาชิกนะคะ ที่แฟนๆค่อนข้างที่จะจับตามากๆ หลังจากที่จบกิจกรรมจาก IZONE ไป หลายๆคนเนี่ยก็ต่างมีการพูดถึงว่าทั้งสองคนนี้เนี่ยจะไปในทิศทางไหน แล้วพอซากุระนะคะได้มีการกลับไปที่ญี่ปุ่น มีการประกาศจบการศึกษา แล้วก็ยังได้มีการอัปเดตว่าจะมาเดบิวต์นะคะกับทาง Source Music ที่เกาหลี ก็เลยทำให้แฟนๆเนี่ยนะคะจับตามองมากๆ ส่วนแชวอนเองค่อนข้างที่จะเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่แฟนๆค่อนข้างที่จะตกใจเหมือนกัน ด้วยความที่ตอนแรกนะคะ เธอเนี่ยก็มีค่ายอยู่แล้ว แล้วตอนนั้นหลายๆคนก็ลุ้นว่าเธอเนี่ยจะออกโซโล่หรือเปล่า แต่ว่าก็ได้มีกระแสข่าวว่าเธอเนี่ยได้มีการย้ายมาอยู่กับ Source Music แล้วก็จะเดบิวต์ร่วมกันกับซากุระนั่นเอง ประเด็นนี้นะคะก็เลยเป็นที่พูดถึงแล้วก็ทำให้แฟนๆเนี่ยนะคะจับตามองสำหรับการเดบิวต์ของพวกเธอทั้งสองคน แล้วปัจจุบันนะคะก็ถือได้ว่าทั้งคู่เนี่ยได้เดบิวต์อีกครั้ง เป็นเกิร์ลกรุ๊ปที่กำลังมาแรงจริงๆ วันนี้นะคะเราก็เลยจะมาเทียบลุคให้แฟนๆเนี่ยได้เห็นกันชัดๆเลยว่าความแตกต่างของทั้งแชวอนแล้วก็ซากุระ ในตอนที่อยู่ IZONE แล้วก็ตอนที่มาอยู่ใน LE SSERAFIM เนี่ยทั้งคู่เนี่ยมีความแตกต่างกันไปยังไงบ้าง เพราะว่าเรียกได้ว่าเปิดตัวเดบิวต์ปล่อยภาพอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะถูกพูดถึงอยู่เยอะมากๆสำหรับความเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัดและถูกพูดถึงมากๆเนี่ยน่าจะเป็นแชวอนนะคะ ด้วยความที่แชวอนเนี่ยนะคะ เธอเป็นคนหนึ่งที่มาในสไตล์หวานๆมีความเรียบร้อยน่ารักสวยๆเวลาอยู่บนเวทีตลอดเลย ในตอนที่อยู่ IZONE แฟนๆนะคะก็ค่อนข้างที่จะมีภาพจำเกี่ยวกับแชวอนในแบบนั้น แต่ว่าพอมีการเปิดตัวนะคะกับวง LE SSERAFIM เนี่ยเธอค่อนข้างที่จะมาฉีกแนวเลยก็คือมีการตัดผมสั้นนะคะแล้วก็จะเห็นว่าเธอเนี่ยมีความเฉี่ยวความเปรี้ยวมากขึ้น ก็เลยทำให้แฟนๆเนี่ยได้เห็นถึงอีกหนึ่งลุคนะคะของเธอ แต่ว่าตอนแรกก็เหมือนว่าจะมีกระแสคอมเมนต์อยู่เหมือนกันว่าลุคนี้เนี่ยนะคะแฟนๆค่อนข้างที่จะไม่ชินเลย แล้วก็ดูเธอเนี่ยเปรี้ยวเกินไป แต่ว่าปัจจุบันนะคะก็เห็นได้ว่าเธอเนี่ยมีความโดดเด่นขึ้นมากๆ ด้วยความที่โตขึ้นนะคะแล้วก็มาอยู่ในอีกหนึ่งวง แล้วก็การทำงานเนี่ยค่อนข้างที่จะแตกต่างกัน ก็ไม่แปลกใจนะคะว่าทำไมถึงจะต้องมีการปรับลุคเปลี่ยนแปลงต่างๆ ก็เพื่อให้เข้ากับคอนเซปต์เพลงนะคะสไตล์แนวเพลงต่างๆ ซึ่งปัจจุบันนะคะแชวอนเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่มาแรง แล้วก็ถูกจับตามองจริงๆสำหรับการเดบิวต์อีกครั้งหนึ่งของเธอนั่นเองนะคะส่วนซากุระเองเนี่ยนะคะ ถ้าตอนที่อยู่ใน IZONE เอง เธอถือได้ว่าเป็นคนหนึ่งที่กระแสแรงมาตลอดแล้วหลายๆคนเนี่ยก็อยากให้เธอมาเดบิวต์ที่เกาหลีจริงๆ แล้วก็ตอนที่อยู่ใน IZONE นะคะ เราเนี่ยเห็นเธอเนี่ยในหลายๆลุคเลย ไม่ว่าจะเป็นลุคผมสั้นลุคผมยาวนะคะลุคหวานๆของเธอ ตอนนั้นหลายๆคนเนี่ยก็จะจำเธอในนามของแบบว่าความน่ารักความหวานความสดใสนั่นเอง แล้วก็ทุกๆครั้งที่เธอเนี่ยได้มีการยิ้มรอยยิ้มของเธอเนี่ยทำให้แฟนๆเนี่ยใจละลายเลยก็ว่าได้ แต่ว่าปัจจุบันนะคะกับการมาเดบิวต์ของวง LE SSERAFIM เนี่ย เธอนะคะก็มีความแตกต่างไปเหมือนกัน ก็คือลุคของเธอเนี่ยดูโตขึ้นนั่นเอง มีความเปรี้ยวความเก๋แล้วก็ความชิคๆอยู่ในตัวมากๆ แล้วก็ไม่ว่าจะหยิบจับชุดไหนมาใส่บนเวที เธอก็ดูสวยแล้วก็มีเสน่ห์มากๆ ก็คือเห็นอีกหนึ่งลุค แต่สิ่งที่แตกต่างกันเลยทั้งสองคนก็คือการที่แชวอนนะคะ แล้วก็ซากุระเนี่ยมีลุคนะคะที่แบบว่าดูโตขึ้นนั่นเอง ยังไงนะคะ แฟนๆก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันได้ว่าชอบในลุคไหน ส่วนมากหลายๆคนเนี่ยก็บอกว่าชอบในลุคปัจจุบัน ในตอนที่ทั้งคู่เนี่ยนะคะมาเดบิวต์อีกครั้งหนึ่งกับ LE SSERAFIM นั่นเอง ก็คือมีความโตขึ้นแล้วก็เข้ากับคอนเซปต์มากขึ้น อย่างตอนที่อยู่ใน IZONE เนี่ยทั้งคู่ก็มีความใสๆน่ารัก แต่ว่าในครั้งนี้นะคะ เวลาผ่านไปก็เห็นถึงพัฒนาการความสวยความสดใสของพวกเธอนั่นเอง รวมทั้งสมาชิกของ LE SSERAFIM แต่ละคน เรียกได้ว่าเคมีเข้ากันมากๆเลยนะคะ และนี่นะคะก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวนะคะ ที่เราเนี่ยได้มาพูดถึงกันสำหรับลุคของสาวๆนะคะ ทั้งสองคนอย่างแชวอนแล้วก็ซากุระนะคะ ในตอนที่อยู่ IZONE แล้วก็ตอนที่อยู่ใน LE SSERAFIM นั่นเองสำหรับใครนะคะที่ชอบลุคไหนตอนไหนของสาวๆก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ